โอเคครับรู้สึกครับเรามาตั้งใจเรียนสนทนาที่อยู่ข้างๆ老师นี้ตาม老师ไปด้วยกันนะครับ好不好同学们来อันดับแรกฟัง老师อ่านหนึ่งรอบก่อน好不好同学们来 A 你喜欢踢足球吗 B 非常喜欢。你是什么时候开始踢足球的？我十一岁的时候开始踢足球，已经踢了十年了。โอเครู้สึกครับนะทีนี้เรามาแปลด้วยกัน好不好同学们来你คือคุณ喜欢คือชอบ我喜欢你แปลว่าอะไรนะฮะอ่าในคอมเมนต์บอกเราด้วยนะฮะ 踢คือแตะอ่าใช้เท้าแตะแต่อะไรฮะ足球คือฟุตบอล足球คือฟุตบอลนะฮะออกเสียงให้ถูกต้อง足球ไม่ใช่จูเขียวนะฮะนะอ่าอย่าออกเสียงเพี้ยนนะฮะ你喜欢足球吗คืออะไรฮะรู้สึกครับคุณชอบแต่ฟุตบอลหรือเปล่าคุณชอบแต่ฟุตบอลหรือเปล่านะนะคะโอเค B ตอบว่า非常喜欢非常คือมากมากนะมากมาก喜欢คือชอบชอบมากชอบที่สุดนะคะโอเค好นะต่อไป A พูดว่า你是什么时候开始踢足球的นะฮะ你นะ是กับเตอตัวนี้มาเป็นไวยากรณ์นะตรงกลางมักจะแทรกเวลาบุคคลสถานที่ก็ได้什么时候ตัวนี้สี่พยางค์นี้นะฮะรู้สึกทุกคนครับ什么时候แปลว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่开始คือเริ่มนะ踢คือแตะ足球อย่างที่เราไปไปในประโยคที่หนึ่งแปลว่าฟุตบอลทั้งประโยคแปลว่าอะไรฮะคุณเริ่มแตะฟุตบอลตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับดูสิครับ B 我十一岁的时候就开始踢足球什么意思啊？十一岁อายุสิบเอ็ดปีฉันอายุสิบเอ็ดปีนะฮะ的时候แปลว่าตอนที่นะฮะแปลว่าตอนที่的时候ปกติเราจะเจอในหนังสือคือแปลว่าเวลาใช่ไหมฮะแต่เราซื้อสอนเรานะฮะจำไว้นะฮะถ้าเราจะแปลได้ง่ายเลยถ้าเราจะแปลได้ง่ายเลย的时候แปลว่าตอนที่นะคะอ่ะ开始เริ่มแต่ฟุตบอลฉันเริ่มแต่ฟุตบอลตอนฉันอายุสิบเอ็ดปี โอเคนะฮะเข้าใจไหมฮะรู้สึกครับ已经นะตึ๊ดตึ๊ด了已经ตึ๊ดตึ๊ด了ตัวนี้แปลว่าแล้ว แปลว่าแล้วนะฮะที่คือแต่อ่ะแต่ไปแล้วสิบปีอ่ะแต่มาแล้วสิบปีแสดงว่าตอนนี้เขา二十一岁ใช่ไหมฮะโอเคนะแต่มาแล้วสิบ สิบปีละ โอเคไหมฮะรู้สึกครับเข้าใจไหมขอบคุณมากนะครับ好ทีนี้ เรามาฟัง老师อ่านหนึ่งรอบนะฮะอ่าโอเคขอบคุณมากๆนะฮะลูกศิษย์ที่กดไลค์และกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้老师ด้วยนะฮะขอบคุณมากครับอ่ะโอเคทีนี้เรามาดูซิ ฟังตาม老师หนึ่งรอบ A เขาพูดว่า你喜欢踢足球吗นะ B ตอบว่า非常喜欢你是什么时候开始踢足球的？我十一岁的时候开始踢足球，已经踢了十年了。โอเคครับลูกศิษย์ครับเรียนหลายๆรอบนะครับใครที่เพิ่งได้ดูคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม老师อาลีบาบาด้วยนะครับ